ลูกเสือม้า ลูกเสือม้าเป็นไงล่ะ แล้วตั้งแต่วันนี้ เบนนอนเป็นแล้ว ถ้ามึงยังดื้ออีก นะ ถ้ามึงยังดื้ออีก ที่แห่งนี้ ก็คงจะต้องโดนคุณเบนเขาครอบครอง รู้ไหม มันเย็นท้องมันสินะ แอร์ด้านหลังนะ ก็เลยไม่ฟังกูแม้แต่แอะเดียวเลย
เคิม
อืม
หน้าแบบหน้าเคิมหน้าเยิ้มมาก
สบายนะเบน
เออ เขารู้แล้วล่ะตอนเนี้ยว่าที่แห่งนั้นน่ะสบายแค่ไหน
ใช่สบายดูดินอนสบายสบายไหมลูก
อดอด หลับไปหลับไปหลับ
ไอ้นี่หลับเหรอ
เมื่อกี้มันตาปือ
มันก็
พอเรียกโอ๊ตทีมันก็
มันก็ง่วงแหละเพราะร้อนขนาดนี้โอ้โหร้อนจนแบบ
ทำตาอย่างเงี้ย
อืม อืม หลับหรือฟินก็ไม่รู้
คือมันร้อนมากค่ะเมื่อคืนเนี่ย เกือบเกือบตีสองอะถึงได้นอนกัน
เหรอ
ร้อนจัดเลยพัดลมสองตัวไม่ช่วย
เขาคงเมื่อยเขาแหละเขาก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนให้น้องเขานอนนอนมั่ง
อ๋อแม่ไม่ว่าแล้วไม่ว่า ไม่ไม่ว่าไม่ไม่ว่า ไม่งั้นหลับตา
หลับกำลังจะหลับ
น่าจะใหญ่มาก เห็นแค่ข้างหน้า
นอน
มันงงว่าใคร
ใช่ใช่
เอาใครถอยใจ
ไอเบน
นานๆทีจะเห็นในเบนนอนท่านี้นะ
โอ้ยไม่นานนะนี่ครั้งแรก
เออเออใช่จริงๆด้วยวะ
นี่ครั้งแรกเลย เป็นครั้งแรกที่นอนตากพ่อมันเนี่ย
เดินมานอนเองเลยด้วยนะ
ใช่ ว่างไงมีที่ว่างเบนเสียบซะ
เพราะว่าขบกำลังฟินอยู่
อืม
ดูหน้าฟินของขบสิพ่อ
อืม เอาพอแล้ว
กลับมาที่เดิมนะ
เพราะความวุ่นวายได้ยุติลงแล้ว
กลับมาครอบครองตำแหน่ง
สงบ สงบเหมือนเดิม
ไม่ไม่สงบเท่าไหร่นะเนี่ย จะนอนไหนลูก
เดี๋ยวมันก็นอนก่อนนะ
เลือกที่สิลูก
ไม่เลือกไอ้เบน
นิ่งเลยไม่ขยับอีกเลย
อืม ลูกเสียมาลูกเสียมา
กลัวเสียที่
เสียมา เสีย
อืม
เห็นมาจุ๊บหน่อย โอเค